เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่หัดตอบ Q&A ครับ ผมไปตั้งคำถามไว้นะครับใน Instagram ของตัวเองแล้วก็ใน YouTube Post นะครับ เนื่องจากว่าถ้าสมมติทุกคนลองย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของผมเนี่ย จะมีคนมาถามหลายๆเรื่องมากเลย และผมก็ไปไล่ตอบแล้วผมรู้สึกว่าบางเรื่องเป็นเรื่องซ้ำๆกัน ดังนั้นตอบทีเดียวเลยน่าจะโอเคกว่า ดังนั้นถ้าสมมติใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวผมจะทำซีรีส์นี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้หรือว่าไปคอมเมนต์ในคลิปอื่นก็รบกวนติด #Q&A ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้รวบรวมมาตอบแล้วก็เป็นวิดีโอซีรีส์นี้เลยแล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาใน channel นี้เป็นครั้งแรกนะครับ ลองกดดู playlist ครับ เดี๋ยว playlist ขวาบนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่แยกไว้ให้อีกเป็นอีกหนึ่ง playlist สำหรับการ Q&A เพื่อที่ทุกคนจะได้มาฟังคำตอบพร้อมๆกันในคำถามที่คล้ายๆกันนะครับ ดังนั้นวันนี้เป็นครั้งแรกครับ แนวโน้มการทำ YouTube ในอนาคต ความจริงผมเป็นคนชอบเที่ยวนะครับ ผมอยากทำคลิปเที่ยวให้มันเยอะขึ้น แต่ว่าด้วยโควิดเนี่ยมันทำให้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ ก็ถ้าสมมติใครหลาย ๆ คนคงเห็นคลิปแรกของการไปเที่ยวที่เชียงใหม่กับ playlist ที่ชื่อว่าปะนะครับ ก็คือผมอยากทำคลิปแนวนั้นเพิ่ม แต่ว่าก็ตอนนี้มันยังไม่สามารถทำได้ ส่วนอีกคลิปอีก playlist หนึ่งที่คิดว่าจะขึ้นมาใหม่คือเกี่ยวกับคอนเทนต์ภาษาอังกฤษ แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน เพราะว่าการสอนภาษาอังกฤษมันมีเยอะมากในตอนนี้ในประเทศเรา ผมก็อยากทำให้มัน unique แล้วก็ทำให้มันเข้าใจเข้าถึงได้ง่ายจริง ๆ แล้วก็ฝึกไปได้จริง ๆ ซึ่งขอผมทำการบ้านก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากดูคอนเทนต์อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลเหล่านี้ที่กำลังทำอยู่ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าก็ทักมาบอกผมใน Instagram ก็ได้นะครับ สเปคผู้หญิงที่ชอบ ไม่มีครับ วิธีทำให้ตัวเองมี passion อยู่ตลอดเวลาครับ ช่วงนี้หมด passion มาก ๆ เลย จะบอกว่าผมก็เป็นคนที่หมด passion บ่อยเหมือนกัน เหมือนกับคลิปตอนที่ผมไปเชียงใหม่ ผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นผมถ้าสมมติจะใช้คำศัพท์ของคนทั่วไปก็อาจจะใช้คำว่าหมด passion ก็ได้ แต่ผมใช้คำว่ามันคือช็อตอะไรไปสักอย่าง มันรู้สึกแบบจู่ๆก็ blank ไป ผมว่านั่นก็คือการหมด passion ซึ่งผมว่าวิธีการแก้ไขปัญหานี้ได้คืออย่าเอาตัวเองไปนั่งคิดว่าทำยังไงดี passion ถึงจะกลับมา ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของการดำเนินชีวิตมากกว่า เราทุกคนมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้น มันเป็นปกติของชีวิต ถ้าเราไม่หมด passion เลยแปลว่าเรากำลังไม่ได้เรียนรู้ นั่นคือสิ่งที่ผมมองนะ แล้วก็พยายามเอาตัวเองออกจากตรงนั้นไปสักที่ที่ไม่ต้องคิดถึงมัน แล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงวิธีการแก้ปัญหา ผมว่าแค่นั้นแหละคือการแก้ปัญหาแล้วสำหรับผม มีเทคนิคการพูดยังไงให้เก่งครับบอกหน่อย ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ได้พูดเก่งขนาดนั้น มีคนพูดเก่งกว่าผม แต่โอเค ถ้าสมมติจะต้องให้เทคนิค ผมรู้สึกว่าการที่ทำให้ผมเก่งได้เนื่องจากว่าผมฝึก ผมรู้สึกว่าการพูดภาษาทักษะการแสดงอะไรพวกนี้มันคือทักษะที่ต้องใช้เวลา ดังนั้นเราจะต้องฝึกมันบ่อยๆครับผมฝึกพูดมาตั้งแต่ผมอยู่ป .3 อ่ะดังนั้นคำแนะนำเดียวที่ผมจะมีให้ก็คืออย่าดูถูกการพูดทุกประเภทอย่าดูถูกการพูดหน้าห้องอย่าดูถูกการที่เป็นตัวแทนเพื่อนไปเผชิญหน้ากับอาจารย์เดินเข้าไปห้องอาจารย์แล้วถามว่าอาจารย์ครับต้องทำอันนี้อันนั้นต้องจัดการเอกสารยังไงอย่าดูถูกการพูดทุกรูปแบบอย่าดูถูกการพูดในห้องประชุมอย่าดูถูกการนำเสนอหน้าห้องเรียนทุกๆอย่างเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ฝึกฝนเราให้เราสามารถเก่งการพูดขึ้นได้นั่นคือสิ่งที่ผมจะให้คำแนะนำเพราะมันคือ practice make perfect จริงๆครับ เล่าชีวิตในมหาวิทยาลัยก่อนโควิดมันสนุกมากครับทุกคนพอมาเป็นโควิดคือน่าเบื่อมากนั่นคือสั้นๆครับ <laughs> ถ้าพี่ไม่เรียนวิศวะแล้วจะเรียนอะไรแทนเหรอครับ เป็นคนไม่ได้มาเรียนวิศวะเพราะอยากเป็นวิศวะครับตอนนั้นอยากเป็นนักบินในขณะที่อาชีพการบินสายการบินมันเฟื่องฟูก็อยากเป็นนักบินแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้มั่นคงอะไรขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอยากจะเป็นอะไรนั่นคือสาเหตุที่เข้าวิศวะก่อนนะอันดับแรกส่วนถ้าไม่เข้าวิศวะจะเข้าอะไรคงตามใจแม่มั้งครับแม่อยากให้เรียนหมอก็คงไปสมัครแพทย์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดเปล่านะครับ ก็คงไปสมัครแพทย์และพยายามเข้าแพทย์ให้ได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้มีความฝันอื่นนอกจากการอยากเป็นนักบินณตอนนั้น สิ่งที่ทำให้มุ่งมั่นในการเรียนหรือแรงบันดาลใจในการเรียนเอาจริงๆคือก็คงเป็นสังคมรอบข้างมั้งครับเพราะว่าเห็นเพื่อนก็ขยันมองไปซ้ายเพื่อนก็อ่านหนังสือมองไปขวาเพื่อนก็อ่านหนังสือมองไปอีกนิดเพื่อนก็ทำโปรเจกต์มองไปฝั่งนู้นเพื่อนก็แบบทำกิจกรรมนอกห้องเรียนเราเลยรู้สึกว่าเราไม่อยากหยุดพัฒนาตัวเองเมื่อเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นข้อดีเสมอไปนะครับเวลาเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครบางคนหรือใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะบางทีมันก็ทำให้เราเกิดความเครียดได้เหมือนกันแต่นั่นเป็นวิธีที่ผมใช้บางครั้งเท่านั้นนะครับเพราะว่าบางทีก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันที่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ขอวิธีการเรียนแบบพี่มาร์คเอาจริงๆง่ายมากเลยนะคือเข้าเรียนทุกคาบไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนทำกันได้หรือเปล่าแต่สำหรับผมอะผมมองดูเพื่อนรอบข้างแล้วอะเอาจริงๆมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะที่สามารถเข้าเรียนได้ทุกคาบอะแล้วก็หลังจากนั้นจบคาบเสร็จปั๊บทวนสิ่งที่เรียนไปในคาบนั้นๆให้ได้ภายในวันนั้นเลยแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นพอใกล้ช่วงสอบแล้วก็แค่เอาสรุปที่เราสรุปไว้หลังจากวันนั้นๆน่ะมาอ่านมันจะทำให้เรา save เวลาเยอะขึ้นมากๆแล้วใครที่เคยได้ยินว่าเฮ้ยขึ้นมามหาลัยคุณจะไม่มีเวลานอนหรอกบอกได้เลยว่าไม่จริงเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการบริหารจัดการเวลาดีเราจะมีเวลานอนเยอะมากๆบุคคลที่มองแล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์ ยากจังคงจะเป็นบุคคลที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากมั้งครับคนที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลยแต่ดู เท่คูลเป็นตัวของตัวเองแล้วดูเท่คูลอ่ะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยอะถ้าสมมติจะมองแล้วมีเสน่ห์ถ้าจะมีเสน่ห์สำหรับคนคนหนึ่งมันก็จะรู้สึกได้เองอะ อยากหล่อเท่แบบพี่ต้องทำยังไงครับ ไม่รู้ ปี 4 ยุคโควิดต่างจากยุคปกติยังไงครับพี่ก็ตอบไม่ได้อีกครับเพราะว่าเพิ่งปี 4 ครั้งแรกแล้วก็ปี 4 ก็เจอโควิดเลย ปกติแล้วพี่มาร์คชอบดูการ์ตูนไหมคะถ้าดูก็ดูครับดูบ้างแต่ไม่ได้ดูอะไรที่เป็นแบบตอนเป็นซีรีส์อะไรแบบอะไรนะ Attack on Titan เหรอที่แบบฮิตฮิตกันชอบดูการ์ตูนที่แบบการ์ตูนในโรงอะ Cars Toy Story อะไรพวกของ Pixar ของ Disney อะไรอย่างเงี้ยครับดูบ้าง อยากรู้แรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะเอาจริงๆรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนมีแรงบันดาลใจขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าเมื่อเรามีติ่งที่อยากทำปุ๊บเราจะทำเลยเราจะไม่บอกว่าแป๊บหนึ่งเราจะไม่อย่างนั้นนะเชื่อว่าทุกคนมันต้องมี feel เนี้ยว่าแบบจู่ๆเห็นอะไรสักอย่างมันเท่หรือว่าจู่ๆเห็นอะไรสักอย่างว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะเหมาะกับเราแล้วเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวค่อยหามีเวลาเดี๋ยวค่อยลงทุนไปกับมันแต่ผมอะเป็นคนที่แบบพอเราคิดออกปุ๊บเราก็จะทำเลยณเดี๋ยวนั้นผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิ่งที่อยากทำอยู่แล้วแหละแต่เราจะไม่ทำมันเลยโดยทันทีแต่ผมอะจะทำมันเลยโดยทันที ทำกิจกรรมเยอะมากแบ่งเวลายังไงจะเคลียร์งานทุกอย่างให้เสร็จก่อนอันดับแรกคือคุณจะมีเวลาเยอะขึ้นถ้าคุณไม่ดองงานและผมเป็นคนที่ไม่ดองงานมันทำให้ผมมีเวลาเยอะกว่าคนอื่นประมาณหนึ่งผมจะแบบกัดฟันทำให้เสร็จภายในวันนั้นสมมติอาจารย์สั่งมาวันนี้ถ้ามันสามารถทำเสร็จภายในวันนี้ได้ถึงแม้ deadline จะอีก2อาทิตย์ก็ตามผมก็จะทำให้มันเสร็จภายในวันนั้นแล้วเมื่อมีงานอะไรเข้ามาผมจะลงไว้ในตารางเลยโดยทันทีงานที่นอกเหนือจากการเรียนนะผมจะลงไว้ว่าวันนี้ประชุมวันนี้ส่งงานนั้นวันนี้ส่งงานนี้แล้วเราก็จะเปิดปฏิทินดูทุกวันนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยตารางสีของเรามีสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ว่าเรามีเวลาว่างเยอะมากน้อยขนาดไหนแล้วขึ้นอยู่กับว่าเราจะอุทิศเวลาว่างนั้นนะไปกับกิจกรรมอะไรไปกับโปรเจกต์ไหมไปกับการทำ YouTube ไหมไปกับเวลาพักผ่อนไปกับเวลาเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่นั่นแหละ keyword คือต้องไม่ดองงานแล้วก็ลงตารางทุกอย่างให้มันได้ คิดว่าผลการเรียนมีผลต่ออนาคตในการทำงานมากไหมครับถ้าในมุมมองการทำงานก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็คงมีแหละครับเพราะว่าถ้าสมมติเราไปสมัครงานกับเพื่อนคนที่ถ้าสมมติเขาดูด้านนอกแล้วดูภายนอกแล้วทุกอย่างเหมือนกันเขาก็คงเลือกคนที่เกรดสูงกว่าถูกปะดังนั้นก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ไม่มีความสำคัญมันมีความสำคัญแน่นอนในครั้งแรกแรกของการที่คุณเข้าไปทำงานในที่นั้นๆแต่หลังจากที่คุณสมมุติได้เข้าไปแล้วเกรดก็ไม่ได้สำคัญอีกต่อไปเพราะเขาก็คือดู performance ของคุณในการทำงานนั้นๆแต่ถ้าสมมติมองในมุมเรียนต่อก็แน่นอนเกรดย่อมมีความสำคัญเพราะถ้าคุณเรียนต่อด้วยเกรดที่สูงกว่าคุณย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้ทุนมากกว่าแล้วก็อีกนั่นแหละพอคุณไปเรียนต่อเกรดก็อยู่กับคุณแค่ตอนสมัครเข้าไปเรียนเกรดเป็นใบเบิกทางแต่เกรดไม่ใช่ทุกอย่าง วิธีการจัดการความเครียดผมว่ามันจัดการได้ด้วยวิธีเดียวกันกับ passion หมด
I have two rules.
Oh, okay.
Rule number one, always have fun. Rule number two, listen to rule number one.
เรียนจบมี plan จะทำงานหรือว่าจะเรียนต่อครับ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย สังคมประเทศไทยณขณะนี้มี plan อยากจะเรียนต่อมากกว่าทำงานครับ อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งสำเนียงดีต้องทำยังไงอ่ะแยกเป็น 2 ประเด็นเนาะภาษาอังกฤษเก่งฝึกเยอะๆเหมือนกันกับการฝึกพูดในข้อก่อนหน้านู้นเลยครับฝึกพูดฝึกยังไงฝึกภาษาอังกฤษฝึกเหมือนกันอาศัยความถี่อาศัยความใจกล้าส่วนเรื่องสำเนียงส่วนตัวจะมองว่าสำเนียงไม่ได้สำคัญแต่ถ้าอยากมีสำเนียงที่ดีก็ต้องฝึกอีกนั่นแหละครับแต่ทีนี้จะต้องฝึกย้ำกว่าเดิมทำให้กล้ามเนื้อปากเราจำได้มันจะมีแบบ how to pronounce แล้วก็ใส่คำศัพท์ไปใน YouTube แล้วมันก็จะมีสอนเลยแบบอเมริกันสอนแบบนี้แบบอังกฤษแบบอย่างนี้ออกเสียงตามให้ได้ใกล้เคียงที่สุดฝึกรูปปากตามที่เขาบอกให้ได้เยอะที่สุดแต่มันจะทรมานมากๆนะในการฝึกสำเนียงถ้าอยากฝึกสำเนียงแล้วก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชินรูปปากเราเอง ฝึกงานไหนครับ ไปดูคลิปฝึกงานเลยครับ รีวิวสังคมบางมดหน่อยได้ไหมคะพี่เพื่อนอาจารย์การเรียนต่างๆรีวิวสั้นๆแล้วกันครับตอนที่ผมจะขึ้นปีหนึ่งผมมีแรงเลในหัวว่าจะเอาบางมดที่สอบติดแล้วหรือจะรอรอบ3สมัยผมคือ TCAS ปีแรกรอรอบ3เพื่อไปสมัครเอาจุฬาแล้วผมตัดสินใจเลือกที่นี่ แล้วหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเลือกผิดเลยผมรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเป็นการซื้อหวยผมคือถูกรางวัลแจ็คพอตสั้นๆแค่นั้นเลยครับผมรู้สึกว่าดีมากๆสังคมที่นี่สั้นๆเวลาว่างชอบทำอะไรบ้างครับไม่ชอบทำอะไรครับเดี๋ยวไม่มีเวลาว่าง <laughs> หยอกครับก็ทั่วไปเลยครับ นอนแน่นอนนอนเที่ยวไปคาเฟ่แถวๆนี้แหละครับถ้ามีช่วงมีงานก็ชอบทำงานเป็นคนบ้างานครับ รีวิววิชาที่ง่ายที่สุดและยากที่สุดง่ายสุด ไม่มีครับส่วนยากสุดคงเป็นวิชา dynamic ครับกฎข้อที่2ของนิวตัน sigma F เท่ากับ ma วิชานั้นแหละครับ จุดเด่นและจุดด้อยของวิศวะบางมดในความคิดของพี่ครับจุดเด่นให้อาจารย์แล้วกันครับรู้สึกว่าอาจารย์ใส่ใจนักศึกษามากๆอาจารย์ทุกคนใส่ใจนักศึกษามากๆและใจดีมากๆเมื่อเราเข้าหาอาจารย์อาจารย์พร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอทุกๆคนส่วนจุดด้อยเหรอ ยังคิดไม่ออกครับไม่ใช่ไม่มีนะแต่ยังคิดไม่ออกเดี๋ยววันที่คิดออกเดี๋ยวมาบอกนะครับ <laughs> วิชาที่ชอบที่สุดและไม่ชอบที่สุดชอบสุดชอบ Automatic Control ครับไม่ชอบสุดไม่ชอบวิชา Dynamic ครับ <laughs> ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับวิชาแต่ละวิชาเพิ่มเติมก็ไปดูที่คลิปวิศวะเครื่องกลซ่อมรถเป็นด้วยเหรอนะครับ อยากทราบวิธีหาตัวเองของพี่ครับเป็นไงมาไงถึงมาเรียนวิศวะผมถือคติอย่างนี้ครับผมจะไม่เลือกคณะจากวิชาที่ถนัดผมจะเลือกคณะ จากสิ่งที่จะจบไปแล้วต้องทำงาน เพราะผมรู้สึกว่าวิชาที่ถนัดเราอาจจะอยู่กับมันแค่ 4 ปีถึง 6 ปี แต่คณะนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดทั้งชีวิต เราต้องทำงานเกี่ยวกับสายนั้นทั้งชีวิต ถ้าเราจะทำงานตรงสายนะครับ แล้วทีนี้ผมอยากเป็นนักบินเพราะผมเป็นคนชอบเที่ยว ผมเอา passion ตัวเองมา แล้วผมก็ไป Google ว่าการจะเป็นนักบินต้องทำยังไง ซึ่งมันมีหลายวิธีนะครับความจริงจบคณะอะไรก็ได้ แต่มันมีวิธีหนึ่งคือจบวิศวะปี 3 แล้วไปสามารถสอบต่อ Student Pilot ทุนของนักเรียนการบินได้เลย ในขณะนั้นสมัยนั้นที่การบินไทยยังเฟื่องฟูอยู่นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็เลือกเรียนวิศวะแล้วกัน เราไม่ต้องรอจบปี 4 แล้วก็สามารถสมัครสอบทุนการบินได้เลย ก็เลยเลือกมาเรียนวิศวะครับ 5 movies 5 song to know me ครับ ขออย่างละอันแล้วกันนะครับ เรื่อง Wonder ครับ และรู้สึกว่าตัวละครที่ตัวเองเป็นคือพี่สาวของพระเอกครับ
You are not ugly, Augie.
You just have to say that because you're my mom.
Because I'm your mom, it counts the most because I know you the most.
ส่วนเพลงนะครับกำลังลังเลอยู่ 2 เพลง ระหว่างเพลงเพื่อนใหม่ของ Boy Imagine กับเพลงพ่อและลูกชายของ Boy Imagine ถ้าอย่างนั้นเอาไป 2 เพลงเลยแล้วกันครับ ตอนสมัครพี่สมัครกี่ที่คะแล้วติดที่ไหนบ้าง ตอนสมัครครับ สมัคร 2 ที่ครับ คือที่วิศวะจุฬาแล้วก็ที่วิศวะบางมด แล้วก็รอบแรกวิศวะจุฬาไม่ติดครับ แต่ติดรอบแรกของวิศวะบางมด ก็ชั่งใจอยู่นานอย่างที่บอกจะรอวิศวะจุฬาหรือว่าจะเอาวิศวะบางมดเลย สุดท้ายชั่งน้ำหนักไปมา ก็เลือกวิศวะบางมดครับ ทำไมถึงเลือกวิศวะบางมดอ่ะโอเค ตอนแรกกำลังจะบอกว่าเอาไว้ไปตอบแบบวันอื่นแล้วกันถ้าอยากรู้ ทำไมถึงเลือกวิศวะบางมดคำถามสุดท้าย สาเหตุอย่างนี้ครับ ตอนนั้นผมรู้จักกับอาจารย์โอ วรวรงค์รักเรืองเดชผ่านการแข่งขันต่างๆ และอาจารย์ก็ชวนมาเรียนที่นี่ด้วย แล้วเราก็มีรุ่นพี่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งเท่มากเลย จากการแข่งขันต่างๆ เขาก็เรียนวิศวะอยู่ที่นี่ แต่เขาไม่ได้เรียนวิศวะเครื่องกลนะครับ เราก็เลยมาตัดสินใจเรียนที่นี่ครับ เพราะเรารู้สึกว่ารุ่นพี่ที่เรานับถือว่าหล่อเท่เขาอยู่ที่นี่กันเยอะ รุ่นพี่ที่อยู่ในจุฬามีไหมมี แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาหล่อเท่เท่ากับพี่ที่วิศวะที่บางมด เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค อาจารย์ก็ชวนมาเรียน รุ่นพี่หล่อเท่ก็อยู่ที่นี่ เราก็มาที่นี่แล้วกันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ฟังจนมาถึงตอนนี้สำหรับใครที่มีคำถาม แล้วอยากให้ผมทำ Q&A เวอร์ชัน2 3 4 ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้หรือคลิปไหนก็ได้ แล้วช่วย #Q&A ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ